เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เราพูดกันมันคืออะไร เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เราใฝ่ฝันไม่ไกลไม่ไกลกับหมอแก้มหอม
ความภูมิใจของคนไทย สุภาพสตรีไทยหนึ่งเดียวในสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการยอมรับจากอย.ของสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอฟ ดี เอ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรโลกหนึ่งเดียว ที่ได้รับใบอนุญาตในการปรุงยาสมุนไพรโลก เพื่อใช้ในการแพทย์แผนทางเลือกในสหรัฐอเมริกา หมอสมุนไพรผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนทางเลือกชำนาญการรักษาโรคมะเร็ง โดยใช้สมุนไพรโลก และได้รับการรับรองจาก American Naturopathic Medical Certification Board of America รักษาคนไข้ในอเมริกากว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน รักษาโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายหายเป็นคนแรกของประเทศลาวและของโลก โรคตับ โรคไต โรคเบาหวาน โรคเกาต์ โรคมะเร็ง โรคริดสีดวงทวาร ใครว่ารักษาไม่หาย วันนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังกับความภูมิใจของคนไทย หนึ่งเดียวในโลก ขอเสียงต้อนรับหมอแก้มหอมณล้านช้าง
ที่เราพูดกันมันคืออะไร เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เราใฝ่ฝันไม่ไกลไม่ไกลกับหมอแก้มหอมเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เรา